ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะลูก หนึ่งร้อยห้าวันนี้เราจะขึ้นเรื่องสุดท้ายนะคะ ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นมาแล้วต้องมีประโยชน์ใช่ไหมคะ อ่ะมาดูเขาบอกว่าซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิล อี พี สองนะคะ ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์หนึ่งใช้ใช้อะไรเอ่ย ใช้ลำดับชั้นหินสองระบุอายุของหินสามสภาพแวดล้อมของ พื้นที่ในอดีต แล้วก็วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะอ่ะมาดูซิเขาใช้ประโยชน์อะไร นักธรณีวิทยาเขาจะใช้ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยมา วิเคราะห์นะคะ แล้วก็ศึกษากระบวนการการลำดับชั้นหินจากซากดึกดำบรรพ์อ่ะสมมุติมีชั้นหินอยู่ทั้งหมดห้าชั้น A B C D ไปจนถึง E เขาถามว่าชั้นหินที่มีอายุมากที่สุดและน้อยที่สุดคืออันไหนเอ่ย A B C D เขาถามว่าห้าชั้นเนี้ยอันไหนมีอายุมากที่สุด อันไหนมีอายุน้อยที่สุด อ่ามาดูเฉลยนะคะ เขาบอกว่า A เป็นชั้นหินที่อายุน้อยที่สุด E มีชั้นหินอายุมากที่สุด ดังนั้นสมมุติว่าถ้าพบซากดึกดำบรรพ์ที่อายุมากกว่าในชั้นหินใด ขออนุญาตหุบลูกกานะคะ แสดงว่าชั้นหินนั้นเกิดก่อน เขาบอกว่าถ้าพบซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุมากในชั้นหิน แสดงว่าหินชนิดนั้นเกิดก่อนชั้นหินที่มีซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุน้อยกว่าอ่ะ ต่อไปการระบุอายุของหินและการเปรียบเทียบอายุชั้นหินโดยใช้ซากดึกดำบรรพ์เขาบอกว่าซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์เนี่ยสามารถระบุอายุของหินได้ เขาบอกว่าไดโนเสาร์พบอยู่ในช่วงตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบห้า ไปจนถึง หกสิบห้า ล้านปีก่อน แล้วมันก็สูญพันธุ์ไป แสดงว่าหินนั้นเกิดร่วมกับซากดึกดำบรรพ์ใช่หรือไม่ ดังนั้นหินจะมีอายุเท่าไหร่คะลูก ดังนั้นหินที่เกิดขึ้นจะมีอายุเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านปีจนถึง หกสิบห้า ล้านปีก่อนแล้วนะคะ เขาบอกว่าซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นพร้อมกับหินตะกอนดังนั้น อายุจะเท่ากันไหม เท่ากันไหมคะ เท่าหรือไม่เท่า สายหัวลุกลิกอยู่ อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่าซากดึกดำบรรพ์ดัชนีคืออะไร ซากดึกดำบรรพ์ดัชนีคือที่มีลักษณะเฉพาะ พบแพร่หลายและมีช่วงชีวิตเดียวแล้วก็สูญพันธุ์ไปนะคะ เขาบอกว่าสามารถเอามาระบุอายุของชั้นหินได้นะคะ นี่เห็นไหม เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเจอหินสองบริเวณมีซากดึกดำบรรพ์เดียวกันปรากฏอยู่ สมมติว่ามีซากดึกดำบรรพ์หอย เจอกันทั้งหมดอยู่สองบริเวณ เขาจะเดาว่ายังไงลูก แม้ว่าอยู่ต่างบริเวณกันจัดได้ว่าหินทั้งสองบริเวณนี้เกิดขึ้นอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกันชั้นหินพวกสองอันนี้ก็จะมีอายุที่ใกล้เคียงกันนะคะ อ่ะต่อไปถ้าสมมุติว่าเอาไปศึกษาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมสมมุติว่าไปเจอซากดึกดำบรรพ์ของปลา ในหินแสดงว่าในพื้นที่นี้เคยอาจเป็น เป็นอะไรมาก่อน อ่าเป็นแม่น้ำเป็นทะเลมาก่อนนะคะสมมติว่ามาเจอซากดึกดำบรรพ์ปลาบน ภูชี้ฟ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าพื้นที่นี้เคยเป็นอะไรมาก่อนคะลูก อ่าเป็นแม่น้ำเป็นทะเลมาก่อนนะคะ อ่ะสมมติว่าไปเจอซากดึกดำบรรพ์ของไม้แสดงว่าพื้นที่นี้อาจเคยเป็นป่ามาก่อนเห็นไหมคะเอาไปศึกษาแวดล้อมในอดีตนะคะ อ่ะศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจากซากดึกดำบรรพ์เขาไปเจอฟอสซิลของวาฬที่คุณครูเคยให้เด็กๆดูแล้วใช่ไหมเขาเอามาศึกษาบอกว่าฟอสซิลวาฬนี้มีชื่อว่าเปโรโกซัสนะคะคาดการณ์ว่ามีความยาวประมาณสามเมตรน้ำหนักหกร้อยกรัม อาศัยอยู่บริเวณไหนในทะเลนะคะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นวาฬที่มีสี่ขา เขาจึงเอาไปศึกษาเกี่ยวข้องอาจนี่อาจจะเป็นบรรพบุรุษของอะไรคะ ของอะไรเอ่ยอ่ามันก็อาจจะวิวัฒนาการมาเป็นวาฬปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจากสี่ขาพอมันต้องไปอยู่ที่ทะเลมันก็วิวัฒนาการของขากลายให้เป็น เป็นอะไรคะอ่าเป็นครีบเพื่อที่มันจะว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะต่อไปนี่เห็นไหม นักวิทยาศาสตร์พบซากดึกดำบรรพ์สัตว์ป่าบ้าระห่ำอ่ามีชื่อไหมคะอาศัยอยู่ในมาดากัสการ์นะเห็นไหม มันก็อาจจะวิวัฒนาการมาเป็นสัตว์ปัจจุบันที่ชื่อว่า badger นะคะอันนี้ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะขนาดเท่าหนูเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันไม่มีการวิวัฒนาการเป็นตัวใหญ่ๆมันจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ถ้าไม่มีวิวัฒนาการอะไรเลยฉันจะดำรงชีวิตของฉันเป็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะถูกล่าใช่ไหมคะโดนสัตว์ป่าอย่างอื่นที่ตัวใหญ่กว่ามันล่ามันก็เลยต้องมีวิวัฒนาการที่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นตัวเล็กๆเพื่อที่มันจะมีชีวิตอยู่รอดเห็นไหมคะอ่ะหมดแล้วหรือยัง หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์มีทั้งหมดอยู่สี่ประโยชน์ของมันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเอาไปศึกษาลำดับชั้นหินระบุอายุศึกษาสภาพแวดล้อมแล้วก็ศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตแค่นั้นนะคะอ่ะเปิดแบบฝึกหัดสุดท้ายในเล่มนะคะหน้าสุดท้าย หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย เรื่องประโยชน์นั่นน่ะหน้าที่เท่าไหร่ แค่นี้นะคะ หน้าที่เก้าสิบแปดกับเก้าสิบเก้าสองหน้าสุดท้ายในเล่มนี้นะคะ ลงมือทำให้เรียบร้อย ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์มีอะไรอยู่ให้เด็กๆเอาในหนังสือหน้าที่เท่าไหร่ไปตอบลูก หนึ่งร้อยห้าไปจนถึงหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดหน้านี้เอามาตอบได้เลยนะคะ อ่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ที่เท่าไหร่นะ อ่ะแบบฝึกหัดหน้าที่เก้าสิบแปดและเก้าสิบเก้าสองหน้าสุดท้ายนะคะที่จะให้ทำ อ่ะลงมือทำได้เลยประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์เขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง อ่ะเขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างหนึ่ง ศึกษาชั้นหินจากซากดึกดำบรรพ์นี่นะคะ อันที่สองเอาไประบุอายุของหินและเปรียบเทียบ อายุหินโดยใช้ซากดึกดำบรรพ์นะคะ อันที่สามเอาไปศึกษาอะไรเอ่ยสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่ จากซากดึกดำบรรพ์ อันที่สี่เอาไปศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจากซากดึกดำบรรพ์เนี่ยเห็นไหม อ่ะหมดแล้วนะคะ เขียนให้เรียบร้อยแล้วก็ตอบคำถามอีกสี่ข้อแค่นั้นค่ะ จบแล้วนะคะป หกทับสามจบก่อนเพื่อนเลย อ่ะที่บ้านทันไหมคะ นักเรียนที่อยู่เรียนอยู่ที่บ้านคนที่เรียนกลุ่ม A กลุ่ม B นะคะคนไหนที่ยังไม่ได้เอาใบ สำรวจความสำรวจการฉีดวัคซีนให้มาเอาที่โรงเรียนนะคะ ให้มาที่โรงเรียนแล้วมาเอาให้เรียบร้อย จะได้กรอกส่งครูจะต้องส่งวันศุกร์นี้นะคะ อ่ะลงมือทำนะคะหน้าที่เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าง่ายมากเอาในหนังสือไปตอบให้หมดเลย เรียนเสร็จมาเอาลงนะคะแล้วก็มาเซ็นชื่อให้เรียบร้อย ตรงที่มาวันนี้ให้เอาในที่เป็นทองไปก่อนนะ ใส่ถุงพลาสติกที่ไปเนอะ เอาทีละคนนะคะ อาทิตย์หนึ่งเรียนทุกวันแล้วเนาะ จากนี้นะคะ ไปจัดการให้เรียบร้อยแบบฝึกหัดหน้าไหนยังไม่ได้ส่ง แบบฝึกหัดไหนยังไม่ได้ทำ ใครจะมาอ้างว่าครูไม่มีเวลาทำได้นะคะเพราะว่าเสร็จแล้วนะคะ
ตอนเรียนทุกวันนะคะ จากนี้เป็นต้นไปต้องเคลียร์งานวิทยาศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะ คุณหน้าไหนยังไม่ทำจัดการให้เรียบร้อย คุณธีระแม่บอกมาเรียนทุกวันใช่ไหม ทำนะคะ ชื่อวัด ที่หน้าสอบเป็นคะแนนนะคะ สอบท้ายบทสอบท้ายภาค อย่าลืมทำหน้าแปดสิบเก้านะคะ กรุณาไปสอบอ่านโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะ อะไรเด็กนะอะไร ที่ครูสั่งให้ทำงานเยอะๆเพราะว่าอะไรจะได้มีคะแนนเก็บนะคะ คุณเล่นไม่สูงอะไรเลยไม่มีคะแนนสักอย่างเลยบอกให้ ทำให้เจ็ด
รีบทำนะคะ อ่ะนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านเสร็จหรือยังเอ่ย อันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ จัดการงานค้างให้เรียบร้อย อาทิตย์หน้ามาตรวจแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับวันนี้ใครมีคำถามอีกไหมเอ่ย ถ้าไม่มีครูจบการสอนไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ